สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอนนาเผยเบื้องหลังก่อนเล่นละครแต่ละเรื่องของแตงโม ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับคดีแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือเสียชีวิตนั้น ซึ่งคดีดังกล่าวมีควันหลงมากมายจากหลายฝ่ายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแม่แตงโม5คนบนเรือนักการเมืองหรือทนายชื่อดังหลายๆคนล่าสุดทางฝั่งของแอนนาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ได้ออกมาโพสต์ภาพเผยผลงานการแสดงของแตงโม และภาพหนังสือของแตงโมที่อ่าน และเน้นข้อความประโยคที่พูดไว้ก่อนจะแสดงจริง โดยแอนนาระบุว่ากว่าจะมาเป็นละครแต่ละเรื่อง เพิ่งรู้นางอ่านและขีดข้อความสำคัญที่ตัวเองเล่นเอาไว้ อ่านก่อนจะได้บทละครทำการบ้านมาอย่างดี ละครทุกเรื่องคือตำนานของภัทรธิดาเรียกว่าเป็นดาราหญิงที่ทำการบ้านมาอย่างดีก่อนแสดงจริงนั่นเองครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ